With you in the middle.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ best channel กันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่หายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม Left 4 Dead 1 ครับ ถ้าออกเสียงผิดหรือพูดผิดหรืออ่านผิดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ เหมือนในคลิปที่ผมสอนโหลด Gangstar นะครับ แค่ผมพูด Lucky Patcher เป็น Lucky Pocket อ่านผิดแล้วโอ้โห ครับ มีคนมาด่าแรงมากครับ ผมขอไม่เอ่ยชื่อนะครับว่าเป็นใคร แล้วก็ ที่ผมบอกว่าจะ ทำเอาคาร์แปดนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ครับ ผมลองทำดูนะครับแล้ว มันทำไม่ได้ แล้วก็เกม Shadow Fight 2 ถ้ามันเป็นภาคโกงนะครับ มันจะลงด่านใต้ดินไม่ได้นะครับ คลิปโกงเกม Gangstar เหมือนกันครับ แบบ ไม่ root นะครับ มันก็ทำไม่ได้นะครับ Lucky Patcher ถ้าอยากทำได้ก็ต้อง root นะครับ เวอร์ชัน 5.0 ขึ้นไป รู้สึกว่าน่าจะ root ไม่ได้นะครับ ผมเคยลองดูแล้วครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน Left 4 Dead ดีกว่าครับ Left 4 Dead ได้ E กัน ขั้นแรกนะครับก็โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็ แตกไฟล์นะครับ ตอนนี้ก็รอมันแตกไฟล์นะครับ แต่ผมขอตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วเลยก็ได้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็แตกไฟล์เสร็จกันแล้วนะครับ ก็จะได้ Left 4 Dead นะครับ ภาค1ครับ กด Set up ครับ ก็รอครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จกันแล้วนะครับ กดอันนี้ครับ นี่ next ครับ ก็รอต่ออีกครับ ผมลืมบอกไปนะครับ พอถ้าเข้าหน้านี้มานะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับ กด enter ครับ แล้วมันก็จะโหลดมาเรื่อยๆครับ การโหลดนี้มันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ อันนี้มันโหลดเสร็จนะครับ ครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ ก็แปลว่าเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็กดออกไปได้เลยครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะมานะครับ ลองไปดูครับว่ามันจะอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปไหมครับ อยู่ครับ นี่ครับ Left 4 Dead ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของตัวเกมกันเลยนะครับ ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้เข้าไปเกมให้ดูนะครับ เพราะว่าโปรแกรมอัดมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ อยู่ดีพออัดนะครับ เสียงอะไรเข้าหมดครับ แต่ภาพมันอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปครับ เสียงเกมเสียงอะไรก็เข้ามาครับ ครับ พอกดเข้าไปใช่ไหมครับ ผมทำมาหลายวันแล้วครับ แต่วันที่ 13แล้ว ครับ มันอยู่แต่หน้าเดสก์ท็อปอย่างเดียวครับ ภาพมันไม่ไปทำครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมาต่อภาค 2 นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้าไปเล่นได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าโปรแกรมอัดของผมเหลืออีก 9 วันครับ แคมตาเซีย ครับ อยากได้โปรแกรมแท้เหมือนกันครับ ถ้าใครมีโปรแกรมแท้ที่โหลดได้ใช้ได้จริงนะครับ ก็ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
And I